วินถ้าเกิดเธอไม่ช่วยฉันฉันจะไปเอาเงินมาจากไหน
ทำงานไงยาดาทำงานปกติที่แบบคนอื่นเขาทำกันน่ะ เลิกหาเงินแบบนี้สักทีรู้มันได้เงินง่ายมันได้เงินไวแต่มันผิดกฎหมาย ก็คิดถึงตัวเองหรือว่าอยากให้ลูกมีแม่เป็นขี้คุกจริงๆ
นี่
ขอบคุณนะครับ
ทำไมปล่อยตัวกันง่ายๆแบบนี้เส้นใหญ่นักเหรอใช่
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆผู้ต้องหามีทนายมาประกันตัว และเราได้ทำตามหน้าที่แล้วครับ
ผมเป็นทนายของคุณยาดาครับ ผมรับรองนะครับว่าทุกคนจะได้เงินคืน ยังไงเดี๋ยวจะนัดไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
ไม่ไกล่เกลี่ยค่ะถ้ามันไม่คืนเงินฉันนะติดคุกแน่ของฉัน300,000
ของฉัน200,000ของฉัน150,000
ของฉันด้วย โทษนะคะโทษนะคะ
อย่า
ให้ฟังก่อนไง พวกคนมาทวงฉันคนเดียวได้ยังไงคะไปทวงคนอื่นด้วยสิจะให้ฉันจ่ายทั้งหมดคนเดียวเลยเหรอ
หลอกชาวบ้านเก่งแล้วยังปาก
เจ๊
ใจเย็นใจเย็น
เจ๊ เจ๊จะพูดทำอะไรอะระวังปากไว้หน่อยนะฉันฟ้องหมิ่นประมาทได้นะเจ๊
อย่านะหยุด ทุกคนครับ ถ้าทุกคนไม่ยอมไกล่เกลี่ยในชั้นพนักงานสอบสวนอยากยื่นฟ้องอยากขึ้นศาลก็ได้ครับ แต่ผมบอกเลยว่ากว่าทุกคนจะได้เงินคืนต้องใช้เวลาเป็นปีๆ แต่ถ้าทุกคนยอมไกล่เกลี่ย ผมรับรองนะครับ ว่าทุกคน จะได้เงินก้อนแรกคืนภายในเดือนนี้แน่นอนครับ
เอาไงดีเนี่ย เอาไงดีอะเชื่อเขาบ้างได้ไหมไว้ใจได้ไหมฉันไม่เชื่อมันเลยว่ะ
เก่งเหมือนกันนี่ ทำให้คนพวกนั้นเลิกโวยวายได้
นี่ไม่สำนึกผิดเลยใช่ปะ
ฉันก็โดนเขาหลอกมาเหมือนกันนะ
ใครเขาจะหลอกเธอได้ นี่ทำทั้งที่รู้ใช่ไหม
แล้วใครมันจะไปยอมโดนหลอกคนเดียวเหรอวิน คนพวกนั้นมันโกงฉันได้ฉันก็โกงคนอื่นได้เหมือนกัน ถ้าคนพวกนั้นไม่โลภมากก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะขนาดนี้หรอกวินอย่ามาโทษว่าเป็นความผิดฉันคนเดียวสิ
ถ้าคิดแบบนี้ก็แก้ปัญหาเองแล้วกันนะ
วิน แล้วถ้าเธอไม่ช่วยฉันแก้ปัญหาฉันจะไปหาเงินมาจากไหนมาจ่าย
คราวนี้เธอรับผิดชอบตัวเองแล้วยาดา ครั้งนี้เงินมันเยอะเกินกว่าที่วินจะช่วยได้แล้ว
วินถ้าเกิดฉันหาเงินไม่ได้ฉันต้องติดคุกเหรอถ้าเกิดเธอไม่ช่วยฉันฉันจะไปเอาเงินมาจากไหน
ทำงานไงยาดาทำงานปกติที่แบบคนอื่นเขาทำกันน่ะ เลิกหาเงินแบบนี้สักทีรู้มันได้เงินง่ายมันได้เงินไวแต่มันผิดกฎหมาย ก็คิดถึงตัวเองหรือว่าอยากให้ลูกมีแม่เป็นขี้คุกจริงๆ
วิน